มีความสุขกันทุกคน ดูดีๆนะพระราชีเราพิจารณาปฏิสังขาโย ก่อนที่จะขบจะฉันก่อนที่จะรับประทานข้าวปลาอาหารพิจารณารู้กายรู้ใจของเรา ใจของเราปกติใจของเราสงบใจของเราเกิดความอยากกายของเราเกิดความหิว หรือว่าใจของเราเกิดความอยากเราก็ต้องดูรู้ตั้งแต่ตื่นขึ้นมาตั้งแต่ยังไม่ลุกจากที่ ลักษณะของความรู้ตัวที่ต่อเนื่องเชื่อมโยง เป็นอย่างไร กายวิเวกเป็นอย่างไรใจวิเวกเป็นอย่างไร ใจปกติเป็นอย่างไร การเกิดของใจการเกาะตัวของใจความรู้ตัวหรือว่าสติรู้เท่าทันหรือไม่ เราต้องดูต้องพิจารณาต้องแก้ไขตัวเรา แสวงหาใจแสวงหาที่กายลงที่กายของเราไม่ได้แสวงหาที่โน่นที่นี่ ไปที่โน่นไปที่นี่ก็เพื่อจะรู้เข้าใจวิธีแนวทาง แต่การเจริญสติเข้าไปอบรมใจนี่ก็ขึ้นอยู่กับตัวของเรา อย่าพากันปล่อยวันเวลาทิ้งเมื่อวานวันนี้วันที่30เนาะ วันนี้วันที่30เมื่อวานวันที่29วันนี้วันที่30การเจาะ เสาเข็มหล่อก็คงจะเสร็จวันนี้ เทวันนี้อีก2ต้นก็คงจะเสร็จ เสร็จแล้วก็คงจะเหลืออยู่ที่เสาเข็มตอกอีก150ต้น กับตัดหัวเสา มีโอกาสพวกเราก็จะได้มาร่วมกันมาช่วยกันอะไรพอช่วยกันได้ก็ช่วยกัน สร้างบุญอานิสงส์ฝากเอาไว้กับสมมุติไว้กับโลกเรามีโอกาสมากอาจจะลำบากหน่อย อาศัยความเพียรอาศัยการเวลาอาศัยแรงบุญของทุกคน มาทำฝากเอาไว้ ก็สมมุติกับโลกเขา ก็คงจะไม่นาน ไม่นานก็ไม่เกิน5 ปีก็คงจะบริบูรณ์ อย่างช้าสุด5 ปี อย่างเร็วสุดก็3 ปี <coughs> การเริ่มต้นมี การทำมันดำเนินมีถึงเวลาก็คงจะเสร็จบริบูรณ์ วันนี้ก็ชีเราช่วงบ่ายๆพากันไปปลูกต้นเฟื่องฟ้าให้หลวงพ่อหน่อยนะ ต้นเฟื่องฟ้า ประมาณสัก200 ต้น เอามาปลูก ในตามขอบบ่อ ตามขอบบ่อให้เรียงรายกันไปตามขอบบ่อ ขอบบ่อทางลานเจดีย์ จะได้เวลาเขาเติบโตขึ้นมาจะได้ออกดอกบานสะพรั่ง ทุกจุด ต้นชวนชมพันทิพย์ โตขึ้นมาก็ออกดอกเต็มต้น ต้นกระปะพฤกษ์โตขึ้นมาก็ออกดอกเต็มต้น ต้นหางนกยูงก็ออกดอกเต็มต้นจะอยู่ในสวน เป็นเจดีย์ที่อยู่ในสวนสวยงาม ทำเป็นซุ้มใหญ่ ซุ้ม เฟื่องฟ้า ส่วนเป็นซุ้มก็มีส่วนตามลำคลองก็มี จะ ได้พาทำให้เป็นแหล่งประวัติศาสตร์ของจังหวัดขอนแก่นของประเทศไทย เข้ามาในดงดอกไม้ เข้ามากราบมาไหว้สิ่งที่เป็นสิริมงคล ทุกจุดเรามีโอกาสช่วยกันทำช่วงบ่ายๆพากันไปช่วยกันปลูกให้หน่อย ช่วงเช้าจะได้ไปเอามา ส่วนพรุ่งนี้ ก็มีผู้ใจบุญ ได้มาไถ่ชีวิตโคสองคู่ ก็มาร่วมกันอนุโมทนาสาธุด้วยกัน หลวงพ่อก็ขอขอบคุณท่านผู้ใจบุญทั้งหลาย เมื่อวานนี้หลวงพ่อก็บอกกล่าวว่าทางลงทานด้านเจดีย์ขาดน้ำน้ำกำลังจะหมด ผู้ใจบุญเทวดาได้ยินข่าวทราบข่าว ก็พากันภาวนา เอาน้ำมาถวาย จะเอามาถวายเยอะ เป็นคันรถ6 ล้อเลยทีเดียว คนละ5 แพ็ค10 แพ็คคนละ100คนละ เป็นรถ หลวงพ่อก็ขอขอบคุณมากเลยทีเดียว จะได้ไม่ได้ลำบากใครไปใครมาก็มีน้ำดื่ม อุดมสมบูรณ์อาหารอุดมสมบูรณ์ไม่ได้ลำบากกายก็ไม่เหนื่อย ใจก็ไม่เหนื่อยเรามีโอกาสได้สร้างบุญสร้างกุศลกัน ฝากเอาไว้ เป็นบุญใหญ่ไม่ใช่ของคนใดคนหนึ่งเป็นสมบัติของแผ่นดินเป็นสมบัติของทุกคน ได้ยินข่าวทราบข่าวทางไกลทางไกล ทางบริวารหมู่คณะทางกรุงเทพก็ได้ยินข่าวก็จัดการ เอา ส่งน้ำมาเป็นคันรถ ใหญ่เลยทีเดียวก็ฝากขอบคุณทุกคน นี่แหละอานุภาพแห่งบุญ ขอให้เราได้สร้างบุญสร้างกุศลร่วมกันให้เต็มเปี่ยม จนกว่าจะหมดลมหายใจ ตั้งใจและพอดกัน ขอให้ทุกคนทุกท่านจงเจริญสติสร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสทางลมหายใจของเราให้ชัดเจน ให้ต่อเนื่อง นั่งตามสบายวางกายให้สบายแล้วก็วางใจให้สบายไม่ต้องประนมมือ ฟังไปด้วยโน้มสำเนียกไปด้วยลองสูดลมหายใจเข้าไปยาวๆลึกๆแล้วก็ผ่อนลมหายใจออกมายาวๆสัก 2-3 เที่ยว กายของเราก็จะสบายขึ้นเยอะ ใจของเราก็สงบตั้งมั่นขึ้น ความรู้สึกสัมผัสของลมหายใจที่กระทบปลายจมูกของเรา ภาษาธรรมท่านเรียกว่าอานาปานสติมีความรู้ตัวรู้กายของเรา ถ้าเรารู้ให้ต่อเนื่องก็เรียกว่าสัมปชัญญะเราพยายามสร้างความรู้ตัวตรงนี้แหละตั้งแต่ตื่นขึ้นมาตั้งแต่ยังไม่ลุกจากที่ ทุกอิริยาบถ เพื่อที่จะ มีสติต่อเนื่องแล้วก็รู้เท่าทัน ใจของเรารู้ลักษณะของใจใจที่ก่อตัวใจที่เริ่มเกิดเริ่มปรุงเริ่มแต่งส่งไปภายนอกเขาเริ่มเกิดอย่างไร ความคิด ผุดขึ้นมาใจเคลื่อนเข้าไปรวมได้อย่างไรสิ่งพวกนี้มีอยู่เดิมมีอยู่ในกายของเราคือใจกับอาการของใจแล้วก็ส่วนรูป เรามาสร้างสติมาสร้างความรู้ตัวตัวใหม่ให้ต่อเนื่องให้เชื่อมโยง ให้ได้เสียก่อน ขณะที่เรามีความรู้ตัวที่ต่อเนื่อง เวลาใจจะเกิดจะปรุงจะแต่งส่งไปภายนอกเราก็จะรู้เท่ารู้ทันแต่เวลานี้กำลังสติของเรามีไม่เพียงพอก็เลยเหตุส่วนใจนั้นเขาเป็นธาตุรู้ทั้งรู้ทั้งเกิดทั้งหลง ถ้าไม่หลงก็ไม่เกิดหรอกเขาหลงมาตั้งแต่ยังไม่ได้เกิดอยู่ในภพของมนุษย์ หลงวนเวียนว่ายอยู่ในภพน้อยภพใหญ่อันนั้นเราอย่าเพิ่งไปสนใจเขาเถอะเราสนใจขณะว่าลมหายใจเข้าออกรู้ลักษณะการเกิดอยู่ขณะปัจจุบันนี้แหละขณะใจยังอยู่ในกายของเรานี้แหละ ถ้าเราเห็นสังเกตแยกแยะสังเกตทันถ้าขันธ์ห้าความคิดผุดขึ้นมาใจเคลื่อนเข้าไปรวมถ้าสติความรู้ตัวรู้ทันเขาจะแยกออกจากกันเองเราไม่จำเป็นต้องไปจับเขาแยก ถ้าสังเกตทันเขาก็จะแยกออกเขาก็จะพลิกจากของที่คว่ำ หงายของที่คว่ำ แต่ก่อนเนี่ยสมมุติเขาครอบงำอยู่เขาเรียกว่ายังคว่ำอยู่ ถ้าแยกออกจากความคิดเนี่ยมันกับหงายขึ้นมามันกับเราพลิกฝ่ามือมาอยู่ข้างบนแต่ก่อนอยู่ข้างล่าง ฝ่ามือกับหลังมือก็อยู่ด้วยกันนั่นแหละแต่เขายังพลิกหงายขึ้นมาให้กลับด้านขึ้นมา ใจก็จะว่างกายก็จะโล่งกายสมมุติของเราก็ยังมีอยู่เหมือนเดิมนั่นแหละ ความรู้ตัวที่เราสร้างขึ้นมาเราก็ตามเห็นการเกิดการดับของความคิดบางทีก็เป็นเรื่องอดีตบางทีก็เป็นเรื่องอนาคต บางทีก็เป็นกลางๆบางทีก็เป็นกุศลหรือว่าอกุศล นั่นแหละที่ท่านเรียกว่ารอบรู้ในกองสังขารรอบรู้ในขันธ์ห้าใจยังว่างรับรู้อยู่ใจเป็นธาตุรู้สติเป็นผู้รู้ต้องแยกสองจุดนี้ออกให้ชัดเจน ความรู้ตัวที่ยังไม่ต่อเนื่องเราก็ต้องสร้างขึ้นมาให้ได้แล้วเอาไปใช้การใช้งานทำหน้าที่แทนใจ แต่เวลานี้ใจทั้งเกิดทั้งหลงเขาก็ไม่ยอม แพ้ง่ายๆเหมือนกันขันธ์ห้าก็ไม่ยอมแพ้ง่ายๆเหมือนกันนอกจากบุคคลที่แยกแยะได้เห็นได้ทำความเข้าใจได้ทุกเรื่อง เราก็สร้างตบะบารมี แก้ไขใจเกิดความอยากละความอยากใจเกิดความโลภละความโลภด้วยการให้โดยการเอาออกใจมีความแข็งกระด้างละความแข็งกระด้างสร้างความอ่อนน้อมถ่อมตน สติความรู้ตัวพลั้งเผลอได้อย่างไรเริ่มขึ้นมาใหม่ล้มแล้วลุกขึ้นมาใหม่แก้ไขใหม่เป็นเรื่องของเราทุกคนนะไม่ใช่เรื่องของคนอื่นแนวทางนั้นมีมานานแล้ว ตั้งแต่สมัยพระพุทธองค์ท่านได้ค้นพบออกมาเปิดเผย ใจที่ปราศจากกิเลสเป็นอย่างนี้ใจที่เป็นกลางเป็นอย่างนี้ใจที่ไม่เกิดเป็นอย่างนี้ใจที่คลายจากความคิดเป็นอย่างนี้ ความคิดอาการของขันธ์ห้ามันเกิดเกิดดับดับท่านเปรียบเอาไว้เหมือนกับพยับแดดเป็นแค่เพียงอาการเป็นแค่เพียงมายาไม่มีตัวไม่มีตนแต่ใจเข้าไปหลงเข้าไปยึดทำให้เกิดอัตตาตัวตนพอแยกได้คลายได้ ก็วางอัตตาตัวตนได้ทีนี้เขามาละกิเลสมาดับความเกิดของใจให้มันหมดจด ทีละเล็กทีละน้อยหนุนกำลังสติปัญญาไปทำหน้าที่แทน อยู่ด้วยปัญญาล้วนๆท่านถึงบอกว่าให้รอบรู้ในดวงวิญญาณรอบรู้ในกองสังขารในขันธ์ห้ารอบรู้ในโลกธรรมเพียงแค่ระดับโลกธรรมสมมุติพวกเรายังขาดการทำความเข้าใจ ขาดการวิเคราะห์พิจารณามันก็เลยปิดกั้นตัววิมุตติปิดกั้นตัวใจเอาไว้ตั้งเยอะแยะ ทั้งที่ใจก็ แทนใจก็เป็นบุญมีอานิสงส์ฝักใฝ่ในบุญในกุศลสร้างอานิสงส์กันอยู่แต่การแยกการคลายการดับการละให้ได้ทุกเรื่อง ตรงนี้ต้องดูรู้ให้ทันทุกขณะทุกเวลา จนไม่มีอะไรที่จะไปค้นคว้า จนใจของเราอยู่ในความว่างความบริสุทธิ์ ความว่างนั่นแหละก็เรียกว่าวิหารธรรมเครื่องอยู่ของใจ ต้องพยายามนะไม่ว่าพระว่าโยมว่าชี มีจุดเดียวนี้เท่านั้นแหละที่จะต้องพูด ถ้ารู้ด้วยเห็นด้วยตั้งแต่รากเหง้าฐานโคนของใจแล้วก็ มันขัดมันเก่าส่วนมากก็มีตั้งแต่ตามอำเภอใจตามกิเลส ก็เลยไม่จบไม่สิ้นปฏิบัติธรรมไปไม่รู้จักว่าอะไรคือธรรมเจริญสติไม่รู้จักลักษณะของสติ มันจะเอาสติปัญญาไปใช้ได้ยังไงแต่ก็ยังดีที่อยู่ในบุญอยู่ในกุศล พยายามค่อยดำเนินล้มแล้วลุกขึ้นมาใหม่แก้ไขใหม่ปรับปรุงตัวเราใหม่ ถ้ายังแยกใจยังคลายออกจากขันธ์ห้าไม่ได้ก็เพียงแค่ความสงบระงับเอาไว้เพียงแค่อยู่ในอานิสงส์แห่งบุญ ก็บุญนั่นแหละเป็นพื้นฐานในการ ปล่อยในการวางในการเจริญ วิปัสสนาทำใจให้สะอาดให้บริสุทธิ์ แต่เวลานี้กำลังสติมีน้อยมีน้อยเต็มทนเราก็ต้องพยายาม ร่างกายอัตภาพสมมุติของแต่ละคนที่เกิดมาเท่าไหร่ก็ตายหมดไม่ตายช้าก็ตายเร็ว ถ้าถึงเวลาถ้าไม่ถึงเวลาไม่ได้ไป ถ้าถึงเวลาแล้วอยากจะอยู่ก็ไม่ได้อยู่แต่เราต้องทำความเข้าใจให้กระจ่างเสีย ขณะที่เรายังมีลมหายใจและลึกนึกถึงบุญของเราและลึกนึกถึงคุณงามความดี อะไรที่จะเป็นอกุศลเราพยายามละเจริญกุศล หลายสิ่งหลายอย่างในชีวิตของเรานี้มีตั้งแต่ของดีๆอยู่ในกายของเราแต่เราไม่เข้าใจไม่ทำความเข้าใจเราก็เลยไม่เห็น กิเลสนี้ต่างๆนี่เขาก็ไม่ยอมแพ้ง่ายๆแม้แต่ตัวใจเองเขาก็ยัง หาเหตุปิดกั้นตัวเองเพราะเขาหลงมานานเขาเกิดมานาน ปัญญาที่แท้จริงนอกจากการเจริญภาวนาแยกแยะได้ตามดูได้ชี้เหตุชี้ผลได้ ให้ละเอียดที่สุด ดับความเกิดรู้ลักษณะของใจให้ได้ชัดเจนทุกอย่างต้องชัดเจนหมดต้องอยู่ด้วยปัญญาล้วนๆอยู่ด้วยปัญญาอยู่ด้วยพรหมวิหาร ถึงจะอยู่ดีมีความสุขสนุกอยู่กับบุญสร้างบุญแต่เวลานี้พยายามสร้างสติให้ได้ทุกอิริยาบถกันนะ สร้างความรู้ตัว รับรู้การหายใจเข้าออกให้ต่อเนื่องให้เชื่อมโยงกันสักนิดหนึ่งก็ยังดีดีกว่าไม่ได้ทำ ปักกันไหว้พระพร้อมๆกันค่อยไปทำความเข้าใจต่อให้รู้ทุกอิริยาบถ